สนับสนุนโดย พี พี ซุปเปอร์วิว
C'est toi et moi ce soir, on est seul sur terre, on en a rien à foutre, on en a plus rien à faire. أنا وياك اليوم اليوم اليوم، أنا وياك اليوم اليوم اليوم. C'est toi et moi ce soir.
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เราไม่ต้องฆ่าก่อนนะ
ค่ะ
อ่า
เฮ้ย เรามางานอะไรเนี่ย โคนมหรือเปล่า
งานชุมนุมพริตตี้แห่งชาติ
อ่าชุมนุมความสวยนั่นเอง
อ่า
อยู่ที่งานมอเตอร์โชว์ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ อะไรนะ
มอเตอร์โชว์
มอเตอร์โชว์เรียกสั้นๆว่ามอเตอร์โชว์อ่านแบบเป็นทางการดิ
เยอะ เยอะเยอะ
งานบางกอก International Motor Show นะทาง
อะไร ครั้งที่สามสิบห้าอะไรอ่านแล้วหยุดคืออะไร มองไม่เห็น หรืออะไร อะไรอ่ะ
อ่าโอเค เราอยู่ในงานมอเตอร์โชว์ครับครั้งที่ สามสิบห้า นะครับที่
ค่ะ
Impact Arena เมืองทองธานีนะครับ เป็นเหมือนทุกๆปีที่ผ่านมา
อืม ค่ะ
เป็นงานที่นำเสนอเรื่องของยนตรกรรมนะครับ นวัตกรรมใหม่ๆ เกี่ยวกับโลกยานยนต์นะครับ
รถเครื่องเสียง
รถเครื่องเสียงอุปกรณ์ตกแต่งและที่สำคัญผู้หญิงสวยมักจะอยู่ร่วมกับรถสวยๆ
อืม ใช่แล้ว มีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนา
อืม
ถึงวันที่ หก เมษายนนะคะใครอยากมาก็รีบๆมาดูนะคะ
อืม
เดี๋ยวคือหลังๆเนี่ยพิตตี้เขาก็จะแบบเหนื่อยแล้วแหละ
เทปที่ออกอากาศวันนี้นะครับน่าจะออกอากาศวันที่
อืมฮึ
สี่ เมษายนนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณมีเวลาอีก สอง วัน
อืม
นะครับ ในการวิ่งเข้ามาดูนะครับดูรถนะครับหรือจะถ่ายรูปนะครับ
อือฮึ อืม
ก็
แต่ให้เกียรติเขานิดนึงนะพิตตี้อ่ะสงสารเขา
เอ่อทุกๆเทปที่ผ่านมาในหลาย ๆ ปีนะครับ ที่เราทำงานมอเตอร์โชว์มาเราก็จะนำเสนอในมุมเดียวกันหมดคือพริตตี้ครับ
ค่ะ
น่าดู แต่ก็ควรต้องรักษาเหมือนกัน
แต่เอามือไปแตะเขาไปโดนเขา
อืมนะครับ คุณเป็นผู้ชายไม่ให้คุณอยากจะเดิน
เออ
คุณอยากจะให้เขาหลบทางบอกเขาครับ พูดเขานะ บอกเขาดีๆนะครับ
แล้วเวลาขอถ่ายรูปเขาก็ขอดีนะคะ <laughs> ใช่แบบถือกล้องเข้าไปอุ๊ซูมเข้าไปจิ้มเข้าไป
อืม จิ้มเข้าไป จึก เคยเจอนี่ใช่ไหมเป็นพริตตี้ยังไงก็เคยเจอถูกไหม
เคย เคย เอามือปัดเลย
เออ
ไม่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 แคร์นะ
อ่ะ
พอรู้สึกว่าก็คุณไม่ให้เกียรติเราอ่ะ
ทำไมเราต้องให้เกียรติเขาด้วยใช่ไหมครับก็เป็นสุภาพบุรุษครับ
อืม อืม
เป็นสุภาพบุรุษเป็นผู้ชายนะครับ การให้เกียรติผู้หญิงถือเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูบรรยากาศภายในนะครับ
เราไปดูคลิปคำถามดีๆจากดาโก้ค่ะวันนี้ดาโก้มีคำถามว่าอะไร จะถามว่าพิตตี้ในงานมีกี่คนโอ้โหตอบได้ไหมอ่ะ ไม่ใช่นะไปไปดูกัน ค่ะ และนี่คือคำถามดีๆจากดาโก้นะคะ Never Let You Down ใครที่ตอบถูกก็จะได้รับผลิตภัณฑ์ดาโก้หนึ่งกล่องส่งมาถึงบ้านคุณแต่ว่าเขียนชื่อที่อยู่ส่งมาให้เมย์ด้วยนะคะ
ครับผมอ่านั่นแหละครับ
อืมค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูงานกันดีกว่าฉันอยากดูแล้ว
อืม
อยาก
คิดว่าคิดว่าเป็นพริตตี้อ่ะอย่างเงี้ยเป็นพริตตี้เคยเป็นพริตตี้มา เป็นนางแบบมา
อืม อืม
อะไรที่เป็นจุดสนใจที่สุดทำให้คนเดินมาหาเรา
สำหรับเมย์เหรอ
อืม
รอยยิ้มก็ไม่ใช่นะ เพราะเมย์เป็นคนไม่ค่อยยิ้ม แต่ถ้ายืนงานก็คงต้องยิ้ม
อืม
แต่ว่าอะไรที่ทำให้เดินเข้ามาหาเหรอ ก็คงเป็นหุ่น
อืม เป็นคนรูปร่างดี
คง คงไม่ใช่หน้าอกอย่างเดียวค่ะคิดว่าก็ทุกส่วนของร่างกาย
อ่า อ่าเว้ย
เออเป็นจุดสนใจมากกว่า เอ้ย หุ่นดี น่าถ่าย อะไรอย่างเงี้ย อืม
character อะไรอย่างนั้นไปนะครับ
ประมาณนั้นคือ ถ้ายืนเทียบกับพิตตี้คนอื่นก็คงจะเป็นของแปลก
อืม
เพราะว่าเมย์น่าจะเป็นลุคนางแบบซะมากกว่า
อืม เพราะว่าลุคของพริตตี้เราเราเคยมี
อืม ประมาณ
memory ในในสมองกันนะครับ ว่าเป็นพริตตี้เนี่ยต้องขนตางอน
แบ๊วๆน่ารักขาวๆ
ต้องแบ๊วน่ารักขาวๆผมยาวนะครับ
ผมใหญ่ๆเนี้ยเออ
ตุ้มๆ ไปดูกันว่าจริงหรือเปล่านะ
เดี๋ยว ไปได้แล้ว ไปสิ
Tonight, you and me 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 tonight,
เอาละครับวันนี้เรามาใกล้บ้านเรา
ใกล้มากเลยอ่ะ
นะครับ ใกล้มากกินน้ำอุ่นโอ้ไปกินน้ำอุ่นเถอะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรา YesIAm ครับเราพามาที่โชว์รูมของ CarMax พระรามเก้านะฮะวันนี้
ใช่แล้ว
มาดูเปิดตัวรถ
อืม
รุ่นใหม่ล่าสุด
สี่คันไหมใช่ใช่สี่คันค่ะ
สี่ครับเป็นรถในตำนานจริง
อืม
ผมเชื่อว่าคุณที่เคย
ตำนานไหมตำไว้นานไหม
มันคงละเอียดแล้วอะ
อ๋อ โอเค โอเค
คุณที่เคยดูเทปคราวที่แล้วนะครับเทปที่แล้วจะเป็นเทปของ
ค่ะ
CarMax เนี่ยคุณจะรู้ว่าวิธีการเลือกรถของ
ค่ะ
CarMax เนี่ยครับก็
ไม่เหมือนใครนะ
สุดติ่ง ไม่เหมือนใครจริงแล้วก็สุดจริง
คือ เขาเรียกว่าไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าจะต้องแบบว่าเออเป็นที่ต้องการของตลาดคนส่วนมาก
อืม
แต่ใส่ใจคนส่วนน้อยที่ต้องการแบบเนี้ยฉันต้องการอเมริกันจริงๆ
ต้องโดนจริงๆ ใช่ต้องโดนจริงๆนะครับ
เออต้องโดนมาก
วันนี้มีรถอเมริกันนำเสนอแล้วว่าเป็นรถที่สุดพลังมากนะฮะก็ในสไตล์อย่างเราเราชอบเนี่ยครับ
ๆค่ะ
Mustang เนี่ยครับเจ๋งๆเลยนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามีรถอะไรที่เปิดตัวในวันนี้บ้างครับแต่ตอนนี้ต้องขอบคุณ CarMax มากนะครับที่
ใช่ที่เชิญเรามา <laughs> ขอบคุณมากค่ะ
ที่เชิญเรามานะครับขอบคุณนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับไปไปดูรถกัน
เอาละค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับ
เซเลบ
เออคนสวย วันนี้สวยสวย
เซเลบ
ไม่ใช่ละ
มากสวยจริง
สวยมาก วันนี้เทปที่แล้วเราก็เจอปอยแนะนำรถไปแล้ว
ๆค่ะ
เทปนี้ต้นเทปเลยเราก็เจอปอยอีกแล้ว เออ
ก็แบบงานแบบนี้มันก็พลาดไม่ได้ใช่ไหมคะ
เออ
มันมันพลาดไม่ได้นี่จะบอกว่ามันแต่งตัวประมาณ
แล้วเราก็แบบ คะ
คือคิดไว้ประมาณสามวันนะครับแต่เพิ่งแต่งตัวประมาณ
เพิ่งเพิ่งแต่งตัวมาเมื่อเช้าอะค่ะ
เออ
เมื่อเช้า
messenger เพิ่งแบบส่งชุดมาให้
ส่งชุดมา
ต้องส่งชุดมาด้วย
ส่งชุดมาด้วย
เอออ่ะ
คือปกติน้องแข่งรถไงให้น้องใส่ชุดที่แข่งรถก็ไม่ใช่นะ
มันก็อืม
หรือจะใส่ชุดแข่งมางานแบบนี้ก็ใช่เรื่อง
เออมันก็ไม่ใช่
ก็ไม่ใช่เพราะชุดแข่งอะไรนะเป็นเงินของตัวเอง
เออ
ใช่
ซื้อของตัวเอง
เอ้ย
อย่าบอก
อันนี้เอามาเผากันใช่ไหมเนี่ย
อย่าบอกนะครับว่ามันไปเอาของใครมา มันซื้อด้วยเงินของมันเอง
นี่ก็โดนเผา
ในเฟซบุ๊กกำลังแบบว่ามาคูมากตอนนี้
รถมันเวลามันรถมันเวลามันพังมันชนนะครับ มันจะบอกว่ามันเอาตังค์มันซ่อมเอง สุดยอดสปอนเซอร์
พอ พอ ให้เข้าเรื่อง
เอาเหรอ
เออ
อันนี้น้องอ่ะอันนี้อันนี้เอามาเผากันจะ
เอาไม่ได้
เข้าเรื่อง
ชัดเลยนะ
อ่าเอาอย่างงี้วันนี้วันนี้ CarMax เปิดตัวรถใหม่สี่รุ่นนะครับ
ใช่ค่ะ
รุ่นอะไรบ้าง
เป็นอะไรยังไงยังไงบ้าง
ก็จะมี Dodge นะคะที่ที่แน่นอนว่าวินดีเซลนะคะ
ยอช
ในในเรื่องของ
โอ้
Fast and Furious ขับนะคะ
อ่า
ตัวนี้ก็คือพลาดไม่ได้ก็เป็นไฮไลท์หลักๆเหมือนกัน
เออ
ถ้า
นะคะ
ถ้าคุณดู Fast ภาคหก
อืม
มันจะเป็น Dodge ตัวนี้ครับ
ใช่
อยู่ใน Fast ภาคหก
ใช่ แต่ว่าตั้งแต่ภาคหนึ่งถึงภาคหกเนี่ยก็คือดอมเนี่ยก็จะใช้
นะครับ
Dodge ตลอดเลยใช
ใช่ แต่ก็จะเปลี่ยนรุ่นไป
่
อ๋อ
นะครับ เปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนโฉมมานิดหน่อย
ต้อง
เออ
นะครับอ่า
ใช่
ต่อไป
รุ่นที่สอง
แล้วก็จะเป็น Mustang นะคะ Shelby เกียร์ธรรมดา พวงมาลัยซ้าย
อ่า เดี๋ยว
เกียร์
อ่า
นะ
ธรรมดาด้วย
จะบอกว่าที่นี่เอาพวงมาลัยซ้ายนะครับอรรถรสความเป็นอเมริกันเนี่ย
ใช่ ใช่
ชัดเจน อ่า รุ่นต่อไป
รุ่นที่สาม
รุ่น รุ่นต่อไปก็จะเป็น Camaro นะคะ
ครับ
โอ้
ใช่ Camaro ตัวนี้ก็คืออยู่ใน Transformer
ก็ยัง อ่า Bumblebee นะครับ
ใช่ Bumblebee เปิด
เออ
ตัวเนี้ย facelift มาแล้ว
อ่า
เจ้าแรกเลยเมืองไทย
คาเมโลคาเมโลในเรื่อง Transformer ครับจะเป็น Camaro สีเหลือง
ใช่
นะครับ ตัวที่เอามาเนี่ยมีสีขาวด้วย
มีสีขาวด้วยสี
ฮะสี
อ่
ดำใช่
ดำด้วย
าแต่ก็
แต่ว่าถ้าอยากได้สีอื่นก็
ก็บอก
ทำเอง
จะ request มา
ไอ้บ้าก็
โอ้เหรอ
ให้เขาสั่งสิ
อ๋อ สั่งได้สั่งได้
จะไปทำเองทำไมหรอ
อ๋อนึกว่าแบบซื้อไปแล้วไม่ชอบอะไรเงี้ยก็ทำเอง
ค่ะ
อ๋อ
รุ่นที่สี่
รุ่นที่สี่ก็ตัวนี้ก็คือมาใหม่ล่าสุดเลย
ครับ
ค่ะ
เพิ่งออกเลยเราก็สั่ง import เลยก็เป็น Stingray ค่ะ
โอ้
Stingray
ใช่ ซี เจ็ด ของเชฟโรเลตเหมือนกัน
โอ
อันนี้
สติง
้
อันนี้นี่พิเศษมากชอบเลย
ก็คือ
คันนี้
ข้างหลังเรานี่เอง
สีเหลือง ใช่
เหลืองๆเนี่ยครับข้างหลังเรา Stingray นะฮะ
คือมันสามารถถอดถอดหลังคาได้
อ่า
ถอดเลยเหรอ
ถอดเลย
คือมันคือมันเป็นมันคือเป็น hardtop ใช่ไหมถอดทั้ง
ใช่
อ๋อ
แผ่นออกมาเลย
ถอดทั้งแผ่นออกมาได้แต่ว่าเวลาฝนตกก็รีบนิดนึง
อ่า
แล้วรีบยังไง
ก็เรียก
รีบนิดนึงคือ
วะ
อันเนี้ยด้านหลังอะเขาจะเป็นตัวล็อกให้เอาหลังคาไปวาง
อ๋อ อ๋อ คือ
อ๋
ไว้
ที่เก็บได้
ใช
อ
อ๋อ
่ คือแบบถ้าเกิดขับสวยก็แบบทนร้อนนิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดว่าฝนตกก็รีบนิดนึง
อ่านี่คือสี่รุ่นนะครับจาก CarMax นะครับแล้วก็ถือว่า
ใช่
CarMax เป็นผู้นำเข้ารถยนต์นะครับ ที่เป็นรถยนต์ในสไตล์อเมริกันนะครับ เหมือนชื่องานวันนี้เลย American Greatest Supercar by CarMax นะครับ
ใช่แล้ว
ก็สุดยอดมากเพราะว่าเป็นรถยอดนิยมจริงๆนะฮะ
ต้องคือว่าราคามันพอรับได้ไงคะในแบบเอ้ยพอเราพูดถึงซุปเปอร์คาร์เนี่ยมันก็ต้องแบบเฮ้ยราคาสิบล้านแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยแต่
อ่า มันต้องแบบใส่
รับได้ไหม
อันนี้แบบ
รับได้ไหม
ฮะ
รับได้เดี๋ยวพี่เป็นของขวัญงานแต่งป่ะ
ฮะ เออ นี่ไง มันมันจิกมาตั้งแต่เทปที่แล้ว มันบอกให้ซื้อ
ไม่
Camaro
เ
เออ
โอ
ห็นแบ้บเป็นรูปๆคำๆอะไรอย่างเงี้
ย พระพระเจ้าพระเจ้าแต่เจอดอทไปนี่ดอทสวยมาก
ย
อ่า ค่อยเป็นค่อยไปนะ
ใช่
อ่ะ
ค่อยเป็นค่อยไป
ค่อยไปค่อยไป
ก็
หรือว่าจะเอาเต่า
ถ้าสน ไม่เอา
ไม่
อ๋อไม่เอาไม่
ไม่เอาไม่ชอบ
ชอบมันเหม็น
ชอบ
ไม่เอา
อะเต่ามันเหม็น
อ๋อ โอเคโอเคบีเอ็มก็ไม่เอาใช่ไหมโอเคโอเค
บีเอ็มก็ไม่เอาไม่อยากได้ไม่อยากได้อ่ะอย่างนี้ครับถ้าสนใจจะมาดูรถสามารถเข้ามาที่นี่ที่นี่อยู่ตรงไหนอะไรยังไง
ใช่ ที่นี่อยู่บนเส้นถนนพระรามเก้าเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้จักนี่บอกเลย
ค่ะ
อยู่ตรงข้ามกับซอยวิกตอเรียนะคะ ทุกคนรู้จัก
อ๋อรู้จัก
โอ
แน่นอน
เลยตรงนี้
้ย
บอกเลยเนี่ย
นี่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 
เรามองไปเราก็เห็นเราก็เห็น
เนี่ย
เออ
ป้ายนะครับ
รู้ดี
ไปไป
ลิบๆนะฮะ
รู้ดี รู้ดี
วิกตอเรียปุ๊บโอ้ยฝั่งตรงข้ามหันมามองเลยเจอคาร์แม็กค่ะเดิน
อ่า นะครับ
walk in เข้ามาได้เลยนะคะใช่
ครับก็มีอย่างที่เสี่ยชัดบอกนะครับ
<laughs>
มีสองร้อยห้าสิบคันให้คุณเลือก
ไม่เดินเข้ามาก็ติดต่อน้องปอยนะ
ใช่
นะครับ
เออ
เอ้ยติดต่อเซลล์นะคะ แต่ว่ามีปัญหาอะไรโทรหาหนูได้ เอ้ยติดต่อหนูได้นะคะ
นะครับอะไรอะไรไม่มานะครับโทรโทรด่ามันได้นะครับ
อะไรไม่มา ฮะ ไม่ใช่แล้ว
ซื้อไปแล้วแล้วอะไรไม่มีนะฮะ
โอ้ยนี่แกล้งตายเลยอะ
<laughs> อ่าวันนี้ขอบคุณมากขอบคุณปอยมากขอบคุณมากครับ
แกล้งตาย โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
Jump up, jump up and get down.